Isuzu D-Max ปี 2003 2004 2005 ที่เป็นหน้าตาไฟโฉมนี้ครับ ได้ทำการแปลงหน้า เป็นปี 2012 จุดที่มีรอยการตัดต่อก็จะมีตรงช่วง กันชนข้างครับ แล้วก็ช่วงตาไฟ นี่ครับ กันชนข้างแล้วก็ปีกข้างทั้งหมดตัดออกเพื่อให้มันเข้ารูปครับ ดูข้างนี้ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ จะถูกตัดออกเชื่อมใหม่ครับ พอรุ่นนี้ถ้าเอาของเก่ามาแปลงใส่ตัดต่อชายล่างแล้วมันไม่สวยครับ อีกอย่างหนึ่งมันต้องเสียกันชน2ชิ้นครับ ตัวนี้ทำแบบประหยัดที่สุด ชิ้นเดียวตัดต่อเลยครับ ที่เหลือเก็บงานโปรสีครับ นี่ตัวนี้ก็เป็นกระจังหน้าครับ ที่ชอบปี 2012 ชอบกระจังหน้าครับ เลยอยากเนี่ยเอามาใส่ ประมาณนี้เนาะ เห็นไหมครับ กระจังมันสวย ครับหัวจรวดครับตัวนี้ หัวกระสุน ลงตัวดี เบื่อหน้าเดิมก็ลองแปลงดูครับ